ค่ะ วันนี้นะคะ มุกก็จะพามาเดินสำรวจบ้านค่ะ ก็ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ ค่ะ จะพามาดูดอกไม้กันนะ นี่ค่ะ ก็นี่คือดอกชมชมนะคะ ก็ ในของ ฉันนะคะก็ปลูกไว้ ในของมุกนะคะก็ปลูกไว้หลาย มากเลยค่ะ ตรงนี้ก็ยังมีอีกนะคะเนี่ย นี่ตรงนี้นะคะก็มีแสงสะท้อนหน่อย ก็ขอโทษด้วย นี่ค่ะมองเห็นแล้วเนาะ ขออภัยด้วยนะคะที่มีแสงนะคะ ก็ ขออภัยจริงๆ ค่ะ มาเลยค่ะ มาดูหลังบ้านนะคะ ก็ นี่ค่ะ หลังบ้านจะมีต้นไม้ร่มเย็นนะคะ ก็มีน้ำขังอยู่หน่อยนึง ค่ะ นี่ก็จะเป็นบ่อกุ้งของ น้ำมุกนะคะ ก็ ค่ะ มาดูสวนผักกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ไปไปไป ไปค่ะ นี่ค่ะจะเป็นสวน